สวัสดีค่ะ วันที่ 6 พฤษภาคม 2567 นะคะ
ตากล้อง
<laughs> พี่หนุ่ยซื้อ <laughs> พี่หนุ่ยซื้ออะไรมาให้แม่
อร่อย
<laughs> วันเกิด
เอาอะไรมา
ย้อนหลัง
เอาอะไรมาใส่อะ
ซื้ออะไรมาให้แม่ นี่ นี่ โอ้ยอย่างใหญ่
นี่
โอ
มันเอาถ้วยจานเล็กมาใส่ให้ยาย
้
เอานั่นมาใส่อย่าจับบาง เอาถ้วยมา จับบางปลายยายเออ
อืม
จะได้หยิบบาง
อืม
นี่หลายอ่ะ
เดี๋ยวได้ไม่หยิบบาง
อืม
พ่อจะกินข้าวกับอะไร กินข้าวกับทุเรียนเหรอ
ทุเรียน
เออแบ่งข้าวให้พ่อ
แบ่งข้าวก่อน
<laughs> อ้าวพี่หนุ่ยไปแล้วเอาไปแล้ว โอ้
เดี๋ยวจะต้องไปจัดชั้นต่อ
จ้ะโอเค
จ้ะ
อะไรนะ
ตาก็จะกิน
เอาอะไรออฟจะกินข้าวกินอะไรก็กินก่อนเลย
อ่ะ
กินข้าวกินอะไรก่อนไป
จ้า โอเค
อย่าเพิ่งไป
โอเค
เดี๋ยวไม่ได้กินอะไร
เนี่ย
กินข้าวกินอะไรก่อนบอก
เอ๊ะแกะ
จ้า ลืมไปรองเท้าอยู่หน้าบ้าน
จะกินทุ
ไม่ออกหน้าบ้าน
กินดิ
จะกินทุเรียนกินอะไรก็กิน
กินกิน กินดิ กินให้ดูหน่อย
Happy Birthday ก็ได้
โอ้โห คำใหญ่เลยโอ้
โอ้
Happy birthday ย้อนหลัง
กินกินกินเอา ไม่ต้องรีบเขาก็กิน
ขอกินทุเรียนยายชิ้นหนึ่งด้วย
เอาไปเลย
อืม
<laughs>
เอาชิ้นเล็กๆ
เอาไปชิ้นนะ
แม่จะได้กิน
เอาไปชิ้น
ทุเรียนทุกปี
อืม
หนึ่ง
วันเกิด
เฮ้ยอันนี้ดีกว่า
เอา กินก่อนค่อยไปเอาจะไม่ต้องไป
อันนี้ดีกว่าอันน้อย
ดีใจดีใจ
อืม
ไม่ได้กินเดิน
เอาแค่นี้พอ
อืมอื
มีสุข
พอแล้วพ่อถือทุเรียนดิพ่อหยิบทุเรียนมาดิ
ม
สุขสัน
ตาตาละตาละตาดิบ
หยิบทุเรียนมา
ตาดิบ
<laughs>
กินโชว์
กินโชว์กินโชว์ <laughs> โอ้หยิบเลยอันไหนก็ได้หยิบมาก่อนไหนก็ได้หยิบมา
อืม
หยิบโชว์เฉย
ก่อน หยิบมา
ๆโอ้ย นี่ของตา
เดี๋ยวเอามาใกล้ๆหน้าหน่อยเอาลงมาดิเออ
ของตา
อืม
กินได้ป่ะเนี่ยกินได้ป่ะเนี่ย
โอ้กินได้กินได้โอ้ต้องซื้อมาสุดยอดเลย
อืม อืมคนซื้อมาสุดยอดเลย
อืม อร่อย
อร่อย
ละ
เอากินก่อน
ได้ทุเรียนละได้ทุเรียนละไปละ
ดีไม่กินข้าวก่อนนะ แม่บอกว่า
อร่อย
เขาเชิญมากินข้าวเนี่ยโอเค
ขอกินชิมหน่อยอ้าว
เปิดพัดลมมาด้วย
กัดของแม่ไปสองคำ <laughs> กัดทุเรียนแม่ไปสองคำ สวัสดีค่ะ